อันนี้ก็มาต่อ เล็บคุด ในช่วงที่2กันตอนที่2กันครับ ก็คือหลักการ ที่ทำให้เขาด่าง หลักการที่จะทำให้เขาด่าง มันก็มีอยู่หลากหลายแบบแต่ที่ ผมทำ ลองผิดลองถูกมา ลองผิดลองถูกมา จนมั่นใจเชื่อใจว่าเนี่ยด่างก็ทำกันแบบเนี้ย เฉพาะเล็บคุดนะ ถ้าผมดูแลอยู่ก็เลยลอง ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งดูแลจับวาง จัดการ ก็ได้ที่สรุปมาว่า วิธีของผมก็คือ การตัดแต่งหรือเรียกภาษา ภูมิทัศน์ให้มันสวยหรูอย่างที่ผมศึกษาเรียนมากับอาจารย์ ผมเรียนนอกตำรานะไม่ได้เรียนแบบจบ ปริญญาอย่างเขาอะ ผมจะทำลักษณะนี้คือรีโนเวทเนี่ยตัดแบบเนี้ย ผมจะตัดแบบนี้หมดเลยตัดทีแรกตัดคือตัดให้เหลือตอ ตัดหมดเลย เนี่ย ตัดทรงพุ่มในกระถางก็ตัดหมดเลย พอตัดหมดก็มันจะเกิดกระบวนการ แตกใหม่เพราะเราตัด ยอดก็กระตุ้นราก ทุกชนิดพันธุ์พืช ผมทำทิ้งไว้ 3-4 กระถาง เอาวางไว้แต่ละจุดก็คือ 1 กระถางอันนี้อาจจะวางไว้ที่ตะวันออก กระถางนี้วางไว้ที่ตะวันตก ก็เลยบทสรุป กระถางอยู่ทิศไหนก็ไม่สำคัญเท่าอยู่ในร่ม ผมเอาไว้ในร่ม เอาไว้ในร่มหมดเลยก็ได้อารมณ์เนี้ย นี่ในร่มสนิทเลยนะจะโดนแดดช่วงประมาณ4 โมงฝ่าซึ่งไม่มีประโยชน์แล้ว เนี่ยโดนแดด 100% เอ้ยโทษที <laughs> ในร่ม 100% ขอโทษที อยู่ในร่ม เพราะไปสังเกต แปลงปลูก ที่อยู่ในร่มมีไม้ใหญ่ค้ำอีกทีขึ้นคุม จะออกแบบนี้หมดเลย ผมมีแปลงคุดที่ดูแลอยู่ใน สังกัดนี่ประมาณ3 แปลงแปลงหนึ่งก็กว้างยาวประมาณ3 คูณ 3 3 คูณ 3 ตารางเมตร มีอยู่3 แปลง ก็เลยมาสรุปว่าเอ๊ะ ที่มันด่างคือมันขาวเนี่ยมันจะเกิดจากกระบวนการ ลักษณะกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เขาด่าง หรือไม่สมบูรณ์แบบไม่เขียวอะ
Yes!
ด่างแน่นอนนะ จะไม่เขียวทีเดียวอะเพราะเขียวทีเดียวก็ทำที่ทำไปคลิปที่แล้วอะเขียวทีเดียว ยังไงก็ด่าง อยู่ในร่ม ถ้าชอบด่างเยอะขนาดไหนก็อยู่ในร่มแต่ถ้าแบบอยากให้ด่างไปแบบนี้ก็กระเถิบไปอยู่แดดอีกหน่อย อยู่ที่เรา แต่ถ้าอยู่แดด 100% ก็จะเป็นสีออก กลืนเหลือง อมเหลืองไม่ใช่กลืน เนี่ย ที่เป็นสีเนี่ย กระถางของผมก็กระถาง15แต่กระถางเนี่ย ผมจะใช้15ตลอดเลย กระโดดจาก4นิ้วก็ขึ้น15เลย นี่ตัวนี้ไว้ในร่มดีฮะทน ในอาคารเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู คลิปในอาคารนะผมไว้ทิ้งเป็นเดือนเลยนะ3 วันรดน้ำครั้งหนึ่ง5 วันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง ใส่ปุ๋ยขนาดไหนสูตรไหนก็เดี๋ยว EP ต่อไปก็ผมก็จะนำมาเสนอ เคล็ดลับดีๆ จะนำมาบอก มาสอนกับเพื่อนๆที่ยังเพิ่งหัดเลี้ยงหัดดู เพื่อนๆที่ ดูแลเป็นแล้ว เข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ยังมีอีกหลายท่านเห็น เม้นถามมาก็ว่านะพี่ เอ๊ะแล้วคุดเนี่ยยังทำให้มันด่างได้ไหมยังไง ก็เห็นทำแต่ ถ่ายดูว่าชื่อนั้นชื่อนี้ก็เลยก็ มันคงตอบในคลิปเดียวไม่ครอบคลุมอ่ะเนาะ ก็จะมาทำให้ดูเรื่อยๆ เนี่ยสีเขาสวยฮะเนี่ย แล้วไว้ในอาคารน่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยน้ำไม่ต้องบ่อย อาศัยใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอก็คือ5 วันครั้งอาทิตย์ละครั้งก็แล้วแต่ทรงพุ่มนะมันไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ทรงพุ่ม ทรงพุ่มขนาดนี้เราอยากให้มัน ฟอร์มใบดีแล้วก็ไปเน้นยูเรียเน้นตัวเอ็นตัวหน้าเยอะหน่อย หรือจะสะดวก ไปซื้อปุ๋ยสำเร็จก็ได้หรือจะคำนวณทันที่คล่องแล้วก็คำนวณปุ๋ยเอง เอาตัวไหนตัวหน้าหนักตัวกลาง ตัวหลังก็ อยู่ที่คล่องนะ แต่รับรองกระสุนเนี้ย ด่าง 100% ก็ลองมาจนมั่นใจอ่ะก็ถึงได้กล้า ลงคลิป มันอยู่ในร่มอ่ะ คือดูแลที่เนี่ยมันเป็นไม้ดอกไม้ประดับหลากหลาย แต่ชีวิตจริงก็ทำสวนนั่นแหละ ปลูกมะพร้าวมะม่วงเงาะทุเรียนอะไร พอลองมาดูแลไม้ดอกเราก็ต้องเรียนรู้และเข้าใจเพราะมันไม่ได้กินลูกกันเนาะไม่ได้กินลูกกินยอด เลี้ยงแล้วดูแลสวยงาม ให้มันพยายามทำอะไรที่มันให้มันแปลกใหม่อ่ะ พอทำแปลกใหม่มันก็น่าดูเนาะ เนี่ยอย่างชุดเนี้ยคิดดูเนี่ยถ้าเป็นกระถางเล็กๆอ่ะกระถางถ้วยเล็กๆแล้วตั้งในออฟฟิศสวยนะ ไม้เล็กๆอะเดี๋ยวจะทำลงในกระถางเล็กอยู่ในออฟฟิศตัวนี้เหมาะ ไว้ในอาคารตามมุม ตาม ไว้โชว์ กระถางให้สวยหน่อยอะทำกระถางให้สวยอันนี้มันกระถางแต่ เราทำไว้ในเรือนเพาะชำเฉยๆ ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องใช้กระถางที่มันแบบ ดูเลิศหรูอลังการอะไร ก็ เนี่ย ใครอยากได้ด่างก็ทำอย่างที่ผมว่าเนี่ย ไว้ในร่ม 100% เลย รดน้ำบ่อยๆ แล้วก็ จะโดนแดดก็ มีโดนหน้าประมาณ5 โมงเกือบ5 โมงเลย4 โมงฝ่า คือพูดง่ายไม่เจอแสงแดดเช้าเลยแสงเช้านี่ไม่เจอเลย ก็แข็งแรงดีฮะเนี่ย ชุดใบก็แข็งแรงดี แต่ส่วนมากจะออกเป็นสีเนี้ย ออกเป็นทรงนี้ตลอดเลย เนี่ยออกเป็นทรงเนี้ยผมก็มันโอเคอยู่นะภาพรวมอ่ะ เนี่ย พอ ชุดคู่ใบแรกมาก็สีก็จะเป็นก้านหน่อย แล้วก็เถิบมาก็จะเป็น ขาวนวล ยังไม่ขาวสะอาดเปรียบขาวนวล แล้วก็ก่อนจะขึ้นยอดอ่อนตัวนี้ ตัวนี้ยอดสุดตัวนี้ยอดสุด มาขึ้นตัวนี้ก็เป็นเนี่ยมีด่างปนกำลังสวยเลยเนี่ย จัดใส่จากกันเล็ก ตัดปั๊บใส่จากกันเล็กถ้วยเป็นกระเบื้องอะไรก็ว่าไป อันนี้ยอดสูงสุด ยอดสุดท้าย เนี่ย แล้วก็จะสลับมาเป็น ด่างขาวให้เราเห็นอย่างเงี้ย ผมว่าใช่เลยอ่ะ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆลองทำดู ก็คลิปนี้ก็ มาเอามาฝากประมาณนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆมีสาระ เป็นความรู้สำหรับท่านที่ไม่รู้ ต่อไป ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากครับผม